วิดีโอนี้ไม่ใช่หลินชูชู กับท่านนายท่านที่สี่เหรอ พระเจ้ามันสุดยอดมาก อย่าดูอีกเลย จินฮวายฟังฉันอธิบายเถอะ วิดีโอนี้เป็นของปลอม เป็นการปลอมแปลงของคนอื่น หลินชูชู ข้อเท็จจริงอยู่ตรงหน้าแล้ว คุณยังอยากอธิบายยังไงอีก ในสายตาคุณ โง่ขนาดนี้เลยเหรอ เป็นคุณที่ตั้งใจเปลี่ยนวิดีโอ เตี๋ยเตี๋ย ก็คือเธอ เด็กสาวป่าเถื่อนคนนี้ คอยขัดขวางหลินชูชูอยู่ตลอด ต้องเป็นเธอที่ปลอมแปลงวิดีโอ วางแผนทำร้ายเรา พวกคุณยังพูดถึงเนียนเนียนอีก เธอเป็นแค่เด็กคนหนึ่ง จะเป็นไปได้อย่างไร เรื่องแบบนี้ ใช่แล้ว ฉันเป็นเด็กคนหนึ่ง แต่ไม่สามารถปลอมแปลงวิดีโอได้นะ ซูเสาผิงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณไม่ใช่สมาชิกของตระกูลซูเราอีกต่อไป ทรัพย์สินของตระกูลซูจะไม่แบ่งให้คุณอีกต่อไป คุณไปให้พ้น ยิ่งไกลยิ่งดี เตี๋ยเตี๋ย ฉันผิด กรุณาให้อภัยฉันครั้งนี้เถอะเตี๋ยเตี๋ย ซูเหล่าต้าเหยียนี่คือการจะไล่ท่านนายท่านที่สี่ออกจากบ้าน กฎเกณฑ์ครอบครัวสูเข้มงวด ซูเหล่าต้าเหยียก็ยังเด็ดขาดเช่นเคย จะเป็นไปได้อย่างไรที่จะปล่อยเขาไป จินฮวายไม่ใช่แบบนี้จริงๆ ให้โอกาสฉันสักครั้งเถอะ ได้ไหม เป็นไปไม่ได้ ฉันซูจินฮวายกับคุณ หลินชูชู ตั้งแต่วันนี้ไปจะตัดขาดกัน จะไม่มีความสัมพันธ์อีก คนมา พาพวกเขาไปให้ฉัน เตี๋ยเตี๋ย โปรดให้อภัยฉันครั้งนี้เถอะเตี๋ยเตี๋ย เตี๋ยเตี๋ย ไม่ใช่แบบนี้ เนียนเนียนก่อนหน้านี้ เป็นเพราะเตี๋ยเตี๋ยเข้าใจผิดคุณ ไม่ควรไม่เชื่อคุณ คุณจะให้อภัยเตี๋ยเตี๋ยได้ไหม ตอนนี้ยังจะบอกว่าฉันพูดไม่จริงอยู่ไหม เป็นฉันที่เข้าใจผิดคุณ เนียนเนียนของบ้านเรานะ ทั้งฉลาดและมีไหวพริบ ขอแค่คุณให้อภัยเตี๋ยเตี๋ย เตี๋ยเตี๋ยจะฟังคุณทุกอย่าง ได้ไหม ถ้าคุณพูดแบบนี้แล้ว งั้นฉันจะใจดี ให้อภัยคุณแล้วนะ แม่ เตี๋ยเตี๋ยจะต้องยกเลิกสิทธิการสืบทอดของฉัน นี่จะทำยังไงดี คุณยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอ ทำงานไม่สะอาด มรดกที่ได้มา กลับทำให้คุณทำหายไป ฉันก็ไม่คิดมาก่อน เกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง หลินชูชูตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เธอเสียงชื่อเสียงไม่ดี ยึดติดกับฉันไม่ปล่อยเลย เธอไปหานางเถอะ แต่งงานกับเธอ ตอนนี้เธอไม่มีประโยชน์เลย ไม่มีค่าอะไรแล้ว ทำไมยังต้องแต่งงานกับเธออีก ฉันบอกเธอว่าให้ใช้สมองหน่อย จะหมุนมันหน่อยได้ไหม ท่านนายท่านให้ความสำคัญกับทายาท รอให้ลูกของหลินชูชูคลอดออกมา เขายังจะให้เงินสักบาทไหม ไม่ให้พวกคุณเลย ใช่แล้ว นี่คือที่หลินชูชูกำลังตั้งครรภ์เป็นเหลนของเขา เขาจะไม่ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้แน่ รออีกไม่กี่วัน ก็จะเป็นงานฉลองวันเกิดของท่านนายท่านแล้ว ถึงตอนนั้นเธอแสดงให้ดีนะ
你好好表现，
ท่านนายท่านจะต้องใจอ่อนแน่
一定会心软。
ได้ค่ะแม่ งั้นฉันจะไปหาหลินชูชูตอนนี้ เฮ้เฮ้เฮ้ ภาพนี้ก็ไม่ได้ ท่านนายท่านที่บ้านฉันจะฉลองวันเกิด ที่ฉันจะมอบให้ คือสามารถทำให้เขาชอบภาพที่เขามองเห็น ซูไทต้า ซูเหล่าต้าเหย่เป็นที่รู้จักในจิงเฉิง เป็นนักสะสมที่มีชื่อเสียง ภาพที่ทำให้เขาสนใจ ร้านเล็กๆของเรา จะมีได้ยังไง งั้นคุณไปหามาให้ฉันอีกหน่อย ท่านนายท่านที่สี่ของเรา ที่ท่านชอบที่สุด คือเจ้าหญิงย่งหนิง ภาพของเจ้าหญิง ของล้ำค่าชนิดนั้น ที่นี่ของเรา ยิ่งไม่มีทางมี งั้นก็ได้ คุณก็เอาสิ่งที่เหลือ มาดูให้ฉันหน่อยอรอสักครู่ เตี๋ยเตี๋ย คุณเชื่อฉันไหม ส่งภาพนี้ให้ท่านปู่ ไม่มีผิดแน่นอน แต่ก็ต้องตรวจสอบก่อนนะ ดูว่าจริงหรือปลอม ซูมันจิน เขาก็มาที่นี่ด้วย ไปกันเถอะ เจ้านาย อะ ฉันมีภาพหนึ่ง อยากให้คุณตรวจสอบหน่อย ภาพอะไร อะ ท่านครับนี่คือ ของเจ้าหญิงย่งหนิง ภาพนกกระเรียนและสน เป็นของจริงนะ เจ้าหญิงย่งหนิงคือใคร ก็คือฉันลูกสาวของคุณไง เจ้าหญิงย่งหนิงคนนี้ เป็นบุตรสาวคนโตของจักรพรรดิและจักรพรรดินี ตั้งแต่เด็กมีพรสวรรค์ มีครูที่มีชื่อเสียง วาดภาพเมื่ออายุ5 ขวบทำให้ทั้งประเทศตกตะลึง ตอนนี้ภาพของเธอที่ยังมีอยู่ มีไม่กี่ภาพแล้ว นี่คือของจริง หายากยิ่งกว่าทองคำ
千金难求。
อะ เนียนเนียนภาพนี้คุณได้มาจากไหน นี่ยังต้องหาหรือ แค่ขีดเขียนก็ออกมาแล้ว คุณไม่ต้องสนใจ แค่คุณเอาภาพนี้ เป็นของขวัญวันเกิด ซูเหล่าต้าเหย่ต้องชอบแน่ ของดีขนาดนี้ กลับให้คนไร้ค่า หามาได้ ไม่ได้ ไม่สามารถให้พวกเขาเอาภาพนี้ ไปทำให้ซูเหล่าต้าเหย่พอใจ ตระกูล รอแป๊บ เอาภาพนี้ เป็นของขวัญวันเกิดให้ซูเหล่าต้าเหย่ซูเหล่าต้าเหย่ต้องใจอ่อนแน่ ให้คุณกลับมา อุ้ยขอบคุณแม่ วันเกิดซูเหล่าต้าเหย่มีความสุขมาก เนียนเนียนขอให้ท่านมีอายุยืนยาวเหมือนภูเขา และมีโชคลาภเหมือนแม่น้ำและทะเล ดีดีดี เนียนเนียนของบ้านเรา เป็นเด็กที่เข้าใจ มานั่ง ดีกว่าพ่อคุณมากนัก อะคุณปู่ ทำไมฉันถึงไม่ดีเท่าเนียนเนียนเลย เพื่อฉลองวันเกิดให้ท่าน ฉันยังเตรียมให้ท่าน ของขวัญวันเกิดล่ะ ท่านยังรู้ด้วย เตรียมของขวัญให้ฉันด้วยนะ แน่นอนค่ะคุณแม่หวัง
王妈。
อุ๊ย ท่านเหล่าต้าเหย่ท่านดูสิใครกลับมา
谁回来了？
ฉันไม่เคยบอกเหรือ ห้ามเขาเข้ามาในบ้านซูแม้แต่ก้าวเดียว ใครให้คุณพาเขากลับมาล่ะ ท่านเหล่าต้าเหย่ซูเสาผิง เขากลับมาฉลองวันเกิดให้ท่าน ดูจากความตั้งใจของเขา ในฐานะที่เขามีความกตัญญู ให้เขาอยู่ทานข้าวสักมื้อเถอะ ใช่ค่ะคุณปู่ เพื่อฉลองวันเกิดให้ท่าน ฉันตั้งใจเตรียมให้ท่าน เตรียมภาพโบราณไว้หนึ่งภาพ เพื่อภาพนี้ล่ะ ซูเสาผิง แต่ต้องไปที่หลายแห่ง บ้านประมูล อุ้ย ใช้เงินทั้งหมดที่มี ถึงจะซื้อภาพนี้ได้ ดูจากความกตัญญูของเขา ในฐานะนี้ ท่านแค่ดูสักตาก็พอ ได้ค่ะ คุณปู่ ท่านต้องชอบภาพนี้แน่ นี่คือของต้าฉิน ของเจ้าหญิงย่งหนิง ภาพนกกระเรียนและสน ศาสนา ภาพนี้ ทำไมถึงอยู่ในมือคุณล่ะ ทำไมภาพนี้ถึงได้ ไม่สามารถอยู่ในมือฉันได้ นี่คือสิ่งที่ฉันผ่านความยากลำบากมากมาย เพื่อหามาให้คุณปู่ คุณพูดมั่ว ภาพนี้ชัดเจน ว่าฉันเป็นคนเตรียมไว้ ซูจินฮวาย ภาพนี้ แต่ฉันใช้เงินจำนวนมาก ซื้อกลับมา ถ้าคุณไม่ได้เตรียมของขวัญ ก็พูดตรงๆเลย อย่าคิดจะขโมยภาพของฉัน ใช่แล้วซูจินฮวาย ถึงแม้ว่าคุณจะลืมจริงๆ เตรียมของขวัญวันเกิด ก็ไม่เป็นไร คุณปู่จะไม่โกรธคุณ คุณปู่ ภาพนี้เป็นของฉันจริงๆ ที่เตรียมไว้ ฉันเพิ่งให้กับคุณหวังไปเมื่อกี้ คุณหวัง คุณพูดว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คุณปู่ ท่านนายท่านที่สามไม่เคยให้ของขวัญวันเกิดอะไรเลย ฉันไม่รู้ว่าเขาทำไมถึงได้พูดแบบนี้ ฉันเข้าใจแล้ว เป็นคุณทั้งสองที่ตกลงกันไว้ ขโมยภาพของฉันด้วยกัน ซูจินฮวาย คุณพูดซ้ำๆว่า ภาพนี้เป็นของคุณ ไม่มีหลักฐาน ก็อย่ามาทำให้ตัวเองอับอายที่นี่ ลุงสิ คุณแน่ใจหรือว่าภาพนี้เป็นของคุณที่ซื้อ แน่นอน แล้วทำไมคุณถึงส่งภาพหนึ่งไป ภาพปลอมให้ท่านปู่ เฮ้หนู เธอพูดอะไรอยู่ ภาพนี้ แต่เป็นผลงานของเจ้าหญิงย่งหนิง ที่แท้จริง ผู้เชี่ยวชาญด้านการประเมินของล้ำค่าก็ได้เห็น ใช่แล้วเนียนๆ คุณยายรู้ เธออยากช่วยพ่อพูดใช่ไหม แต่ก็ไม่สามารถโกหกหลอกลวงได้ ภาพนี้ของเธอเป็นของปลอม เพราะมันเป็นภาพที่ฉันวาด ซูเนียน เธอพูดอะไรอยู่ เธอรู้ไหมว่านี่คืออะไร นี่คือของโบราณ ชิ้นเดียวในโลก เธอเป็นเด็กน้อย จะวาดภาพแบบนี้ได้อย่างไร ชิ้นเดียวในโลกอะไร ภาพแบบนี้ฉันสามารถวาดออกมาได้หลายร้อยภาพ อย่าพูดโอ้อวดมากนัก แล้วยังจะวาดได้หลายร้อยภาพอีก เธอคิดว่ามันเป็นผักกาดขาวในดินหรือ เธอลองพูดดูสิ ทั้งวันทำตัวไร้สาระ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ทำไมถึงสอนลูกสาวให้เสียคนได้ เนียนเนียนนิสัยที่ชอบพูดโอ้อวดนี้ เป็นเธอสอนใช่ไหม จินฮวาย เธอลองพูดดูสิ ใช่ไหม สอนเนียนเนียนให้เสียคนไปด้วย ฉันไม่ได้พูดโอ้อวด ท่านนายท่านที่สี่นี่คือภาพที่ฉันวาด หรือว่านี่คือภาพที่เนียนเนียนวาดจริงๆ เตี๋ยเตี๋ย ฉันไม่ได้ทำ ภาพนี้คือภาพที่เนียนเนียนวาด คือเธอให้ฉันทำของขวัญวันเกิดให้ท่าน ใช่แล้วท่านนายท่านที่สี่ ภาพนี้จริงๆ คือภาพที่ฉันวาด เนียนเนียนอย่าทำเรื่องไร้สาระเลย ท่านนายท่านที่สี่ฉัน เป็นภาพโบราณที่ฉันได้สัมผัสด้วยมือของตัวเอง นับไม่ถ้วน อุ้ยจะไม่มองผิดแน่นอน ท่านลุงที่สี่ของคุณถือภาพนี้อยู่ ภาพนี้แหละ มันคือของจริง ทำไมถึงเป็นภาพที่คุณวาดล่ะ อุ้ยเตี๋ยเตี๋ย ท่านอธิบายกับเธอมากขนาดนี้ ทำไมล่ะ เธอเป็นแค่เด็กน่ารักคนหนึ่ง ยังไม่เคยอ่านหนังสือเลย วางของจริงไว้ตรงหน้า เธอก็ไม่สามารถจำได้หรอก ใช่แล้วซูเหล่าต้าเย่คุณอย่าโกรธเนียนๆเลย เด็กน้อยคนนี้โกหก จะโทษใครได้ล่ะ ก็ไม่ใช่พ่อของเธอหรอกหรือ ใช้ชีวิตไปวันๆ แม้แต่ของขวัญวันเกิดที่จริงจัง ก็ยังเอาออกมาไม่ได้ ยังให้ลูกสาวตามไปด้วย พูดเรื่องไร้สาระ เชอะอย่ามาทำตัวแปลกๆที่นี่ ถ้าพวกคุณไม่เชื่อ งั้นฉันจะวาดให้ดูตรงนี้เลย วาดภาพที่เหมือนกัน ถือเป็นของขวัญวันเกิดให้ท่านนายท่านที่สี่ วาดให้ดูตรงนี้ เด็กสาวคนหนึ่ง ยังไม่เคยอ่านหนังสือเลย ก็แค่บอกว่าจะวาดให้ดูตรงนี้ คุณรู้ไหมว่าต้องถือพู่กันยังไง ซูจินฮวาย คุณยังไม่รีบจัดการอีกเหรอ ลูกสาวของคุณ ที่อยู่ในของขวัญวันเกิดของท่านเหล่าต้าเย่ทำตัวเกเร ถ้าข่าวนี้แพร่กระจายไปจะเป็นยังไง เนียนเนียนบอกว่าเธอวาดได้ เธอต้องวาดได้แน่ พวกคุณยังคงขัดขวาง หรือว่ามีความลับในใจ กลัวว่าจะแอบขโมย เรื่องนี้จะถูกเปิดเผย ฉันกลัวว่าพวกคุณสองคนจะทำให้สู่บ้านอับอาย เด็กสาวที่ดีคนหนึ่ง ยังอยากเลียนแบบผลงานของเจ้าหญิงย่งหนิง ยังไม่รู้จักตัวเอง น้ำหนักตัวเองเท่าไหร่ อย่าบอกว่าฉันวาดได้ ถึงแม้ว่าจะวาดไม่ดี ก็ยังทำให้ท่านนายท่านที่สี่ยิ้มได้ ไม่เหมือนบางคน มือไม่สะอาดทำให้สู่บ้านอับอาย ทั้งหมดถูกทำให้สูญเสีย เด็กสาวที่ดีพูดว่าอะไร ซูสาวผิง เฮ้ยคุณเป็นลุงคนหนึ่ง กับหลานสาวของตัวเอง ไม่สามารถทำได้หรอกนะ เนียนเนียนอย่าทำเรื่องไร้สาระเลย เจ้าหญิงย่งหนิง ฝีมือการวาดภาพยอดเยี่ยม คุณจะสามารถเลียนแบบได้อย่างไร ออกมาได้อย่างไร ท่านปู่เชื่อฉันเถอะ ภาพนี้เป็นภาพที่ฉันวาดจริงๆ เพราะฉันคือเจ้าหญิงย่งหนิงตัวจริง ท่านปู่ เนียนเนียนบอกว่าเขาสามารถวาดได้ ก็ให้เธอวาดเถอะ ยังไงก็เป็นคนในครอบครัว ถึงจะอายก็เถอะ ก็ไม่มีคนภายนอกรู้ โอเคให้คนเอาปากกาและหมึกมา เตี๋ยเตี๋ยเชื่อในตัวเธอ เธอต้องสามารถวาดออกมาได้แน่ ดอกน้ำน้อยไม่บาน ก็รู้แค่ทำเป็นไม่รู้ สาวน้อยที่ดีคนหนึ่ง ยังอยากเลียนแบบผลงานของเจ้าหญิงย่งหนิง จินฮวาย คุณก็รอหลานสาวของคุณเถอะ อายจริงๆ ท่านนายท่านที่สี่ คุณรีบออกมาแบบนี้ทำไม กลัวว่าฉันจะวาดออกมา เรื่องที่คุณส่งภาพปลอม
假画的事
ก็จะถูกเปิดเผย ฉันจะกลัวหลานสาวคุณทำไม ภาพนะ ถ้าคุณมีฝีมือก็วาดออกมาเถอะ คุณต้องวาดออกมาได้แล้ว ฉันจะขอโทษต่อหน้าทุกคน ตั้งแต่นั้นมา จะไม่เหยียบประตูบ้านซูอีก นี่คือสิ่งที่คุณพูด รอดูเถอะ ตระกูล